ด้านหน้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงของงาน มอนซ่านะที่แบบวัยรุ่นชอบมากเลยจะเป็นตัวของงานของ เอ็น ไฟว์ นะฮะภายในก็กว้างขวางก็จะเป็นวิทยุหนึ่งดินนะครับติด คลิปนี้พบเชนอีกแล้วนะฮะคลิปนี้เชนจะมารีวิวในตัวสี่ประตู S รุ่นนิยมเลยรุ่นนี้ขอบอกก่อนเลยนะฮะจะมีสองสีเท่านั้นนะครับจะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวในตัวแต่งแบบนี้ ใส่ฝากระโปรงใส่ล้อตัว เอ็น ไฟว์ อาร์ เอส เนี่ยว่าจบเท่าไหร่นะฮะ ด้านหน้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงของงาน มอนซ่านะเป็นลาย เอฟ วัน เป็นรุ่นกระแสนิยมเลยนะฮะมันจะมีช่องอากาศดูดลมนะฮะก็เราศูนย์เราก็ทำโปรโมชั่นอยู่ด้วยสอบถามมาได้นะฮะแล้วมาด้านข้างด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวล้อตัวสเปคที่แบบวัยรุ่นชอบมากเลยจะเป็นตัวของงานของ เอ็น ไฟว์ นะฮะ เอ็น ไฟว์ ตัวเนี้ยก็จะมีหกรูกับห้ารูแต่ตัวเนี้ยเราทำมาเอาใจเลยฮะที่เป็นตัวห้ารูนะฮะมีอะแดปเตอร์มาด้วยนะฮะสังเกตได้ง่ายครับในตัวของ เอ็น ไฟว์ เนี่ย ตัวขอบล้อเนี่ย จะเป็นชั้นเดียวเลยเงาแบบใสๆเลยนะฮะตัวมิติล้อเนี่ยจะมองค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะจุดเนี้ยจะไม่มีรอยคมหรืออะไรเลยงานจะใสมากตัวเนี้ยฮะก็ขนาดยางสเปคเราเลือกได้ฮะแต่ตัวเนี้ยที่เราติดมาเนี่ยจะเป็นขนาดยางสองสี่ห้า นะมีฟิล์มเขียวนะฮะมีฟิล์มชาเขียวอันนี้เป็นของไฮคูนะฮะ ไฮคู อาร์ สิบ ก็เป็นสเปคยอดนิยมนะฮะตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้เป็นฟิล์มเขียวฟิล์มดำ ภายในก็กว้างขวางก็จะเป็นวิทยุหนึ่งดินนะครับติดเป็นจอได้นะฮะเป็นจอ Android ได้ก็บอกเชียร์กัน วัดรอบดิฟฟี่อะไรมาคุยกันนะครับ ล้อหลังสเปคเนี่ยจะเป็นสิบนิ้วครึ่ง นะฮะจะเป็นสิบนิ้วครึ่งแล้วอันนี้ถ้าพูดง่ายๆจะเป็นตัวตัวล้อเบาแล้วตัวนี้ฮะล้อก็ดูล้นๆหน่อย เสี่ยงตำรวจไหมเสี่ยงนิดนึงก็ต้องคุยกับพี่จ่าดีๆหน่อยนะฮะตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะฮะ ห้ารูนะครับห้ารูมิติล้อเนี่ยจะเป็นห้าก้านแต่ถ้าเป็นหกรูอ่ะหกรูก็จะเป็นหกก้านนะครับ ในรุ่นสี่ประตูนะฮะสำหรับพี่ๆที่มีแฟนอยู่ที่บ้านไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดานะฮะ มีเป็นรุ่นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นสี่ประตู S ออโต้นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับโปรการดาวเริ่มต้นอยู่ สามหมื่นหกพัน บาทนะฮะ ได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าค้าขายพนักงานบริษัทซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำรายได้ถึงนะครับประวัติเครดิตดีนะฮะโทรมาสอบถามเชนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า หก สาม สี่ สาม นะฮะเชนอยู่ประจำสาขานิคมโรจนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับโทรมาหาเชนออกได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะฮะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเว้นระยะห่างด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เชนขอจบรีวิวในตัว สี่ ประตู S เพียงเท่านี้ครับ